สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของ การสร้างประเทศไทย เป็นชาติ อนาคต ต้นแบบ ในยุค เอ ไอ นะที่เป็น ประเทศ ที่ประชาชนปกครองตนเองได้ แล้วมีระบบ การค้าใหม่ของ โลก แล้วก็มีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ ของโลกยุค เอ ไอ แล้วก็มีจิตวิญญาณใหม่ ในโลกยุค เอ ไอ เหมือนกัน ก็เรียกว่ามีสี่แพลตฟอร์มอ่ะซึ่งเป็น ของใหม่ของโลกอนาคตยุค เอ ไอ ที่ประเทศไทยจะ ประกาศต่อเวทีโลกนะ สี่แพลตฟอร์มนี้สำคัญ จำเป็นเร่งด่วน แล้วต้องรีบประกาศ เพื่อไป ยึดแพลตฟอร์มสี่แพลตฟอร์มนี้ก่อน เพราะโลกยุค เอ ไอ นั้น ใครยึดแพลตฟอร์มก่อน ก็ win take all อันเนี้ยเกมของโลกยุค เอ ไอ คือต้องรีบ ไปยึดแพลตฟอร์มเพื่อที่จะ win take all ก็คือ ได้ครอบครองไปหมดยึด พื้นที่ไปก่อนนะฮะ ยึด วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของโลก มนุษย์ในอนาคตไปก่อน ยึดระบบการค้าของ โลกในอนาคตยุค เอ ไอ ไปก่อนอย่างเงี้ย นะครับ ยึดระบบระบอบการปกครองของโลกในอนาคตไปก่อนอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าทั้งหมดมีสี่อัน เรียกว่าสี่แพลตฟอร์มที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลก และแพลตฟอร์มที่หนึ่งคือตัวระบบระบอบการปกครองแบบใหม่ที่ ประชาชนปกครองตัวเองได้ไม่มีการใช้สสไม่พรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งกันอีกแล้ว นะไม่มีการใช้รัฐธรรมนูญอีกแล้วนะฮะ เพราะประเทศเราหลงทาง หลงผิด ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมาเสียจน จนยี่สิบฉบับแล้วก็ยังติดกับดักตัวเองอ่ะ <laughs> โดย โดยตัวเองไม่รู้เลยตั้งหลักมาผิดไง เพราะไม่เข้าใจเพราะไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก ก็เลย ทำให้ติดกับดักตัวเองวนอยู่ในวงจรอุบาท หาทางออกไม่ได้ไม่เจอจนกระทั่ง ประเทศมันเสื่อมมันป่วยมันเสื่อมจนกระทั่งจีนอเมริกาเขาก็ เออปล่อยไปอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไม่นับญาติด้วย นะไม่คล้ายๆไม่คบค้าสมาคมด้วยอย่างเงี้ยนะ เราก็เลย งงกันอ่ะนะแต่หาคำตอบให้ประเทศไม่ได้ว่าสาเหตุเพราะอะไร ก็สาเหตุก็เพราะว่าเรา ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกในการสร้างประเทศเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ใช้ลัทธิประชาธิปไตยสร้างประเทศแต่ทั้งที่ ประกาศชัดเจนว่าจะเป็นจะสร้างประชาธิปไตยนะเมื่อออกจากระบอบ ของกษัตริย์นะเราก็จะมาสร้าง เป็นชาติประชาธิปไตยนั่นเองเพราะในโลกเนี่ยในยุคนั้นอ่ะ คือคือมันเป็นกฎของโลกนะหมายว่าถ้าคุณไม่ใช้ระบบกษัตริย์แล้วเนี่ย แล้วออกมาใช้ตัวแทนมีเลือกตั้งเลือกตั้งเนี่ย มันก็มีสองทางให้เลือกนั่นเองคุณจะเป็น ประเทศ ที่มีฐานะเป็นประเทศประชาธิปไตยหรือประเทศที่มีฐานะเป็นเผด็จการ มันมีสองอันเท่านั้นเอง ถ้าคุณทำให้เป็นประชาธิปไตยไม่สำเร็จก็จะเป็นเผด็จการนะฮะเป็นแบบนั้นโดยหมู่กลุ่มคณะพรรคมาเป็นเผด็จการประเทศไทยถามว่าเป็นประชาธิปไตยสำเร็จไหม ทุกคนเข้าใจว่าประเทศตัวเองเป็นประเทศประชาธิปไตยเพราะถูกหลอกถูกโกหกโดยผู้ปกครองทุกคณะเลย นะ ทั้งเขียนรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้เขียนสั่งเอาไว้ ถือปืนไว้เนี่ยก็เขียนสั่งเฉยเลยเขียนเสร็จปุ๊บก็อ่านออกอากาศอ่านก่อนอ่านออกอากาศเราเข้าหูเราเราเข้าใจว่าเออเป็นประเทศประชาธิปไตยแล้วเงี้ย แต่ที่จริงประชาชนตอนนั้นไม่รู้เลยประชาธิปไตยคืออะไร <laughs> แต่ยุคหลังๆมาเออถึงแม้จะประกาศเป็นประเทศประชาธิปไตยประชาชนก็ ก็ยังไม่รู้ประชาธิปไตยหรอกถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ไปถามประชาธิปไตยก็ไม่รู้เรื่องกันอยู่ดีนะฮะได้ได้จำเป็นคำนิยามมาพูดกันแต่ไม่รู้ว่าไปใช้ยังไงสัมพันธ์กันยังไงอะไรคือหนึ่งสองสามอะไรก่อนหลังไม่รู้ไม่เข้าใจเลยใช้ไม่เป็น <laughs> อันนี้แหละคือ ปัญหาปัญหาที่เราไม่รู้ว่าเป็นปัญหาแต่จริงๆมันคือปัญหาเลยล่ะนะ เมื่อประเทศเราตั้งหลักมาผิด มันก็จะเป็นต้อง เลิกใช้นั่นเองแล้วอีกอย่างมันมา ตรงยุคตรงสมัยอ่ะของพระโบราณเขา ลิขิตไว้แล้วว่าเมื่อถึงยุครัชกาลสมัยรัชกาลที่สิบเนี่ยจะต้องเกิดเป็นยุคสกาวิไลนั่นหมายว่ามันใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลคือใหม่ไปหมดเลย ทุกอย่างแทบจะทุกวงการนะพลิกเปลี่ยนกันใหม่หมด รวมทั้งระบบระบอบการปกครองมันใหม่หมดเลยมันจะไม่มีของเก่าอีกแล้วไม่ท่านจำประเทศไทยไม่ได้เพราะไม่ควรจะจดจำเพราะประเทศไทยปัจจุบันนี้ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบันเนี้ย เราเป็นประเทศไทยตัวปลอม ไม่มีความจำเป็นที่จะจดจำประเทศไทยตัวปลอมนี้เลยท่านก็เห็นสภาพประเทศไทยแล้วว่า เสื่อมมาเรื่อยๆ สถานะตกต่ำมาเรื่อยๆจนกระทั่งจีนอเมริกาเขาไม่คบค้าสมาคมด้วยแล้วก็เหมือนกับเราเป็นตัว พิกลพิการไม่น่าคบเหมือนคนพิการอ่ะนะท่านก็ไม่อยากสุงสิงไม่อยากเชิดหน้าชูตา ระดับโลกอะเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นเราเป็นสภาพเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเราเป็น คนพิการหรือคนเสื่อมใน ในแผ่นดินที่เราอยู่ก็คือเหมือนอยู่ใน คฤหาสน์หลังใหญ่หรูเอ่ออย่างเงี้ยแต่ว่าพิการท่านเข้าใจไหม คือเราก็ค่อยแค่แก่นค่อยพิการเนื้อค่อยลีบ อะไรเงี้ยมันมันพิการไป ไปโดยเข้าใจผิด ใช้ลัทธิผิดลัทธิก็คือความเชื่อความเชื่อศรัทธาศรัทธาในรัฐธรรมนูญไง เราเชื่อศรัทธาในรัฐธรรมนูญก็เหมือนเราเชื่ออะไรการกินอาหารมีพฤติกรรมกินอาหารเป็นแบบนี้ มีพฤติกรรมดำเนินชีวิตเป็นแบบนี้ มันก็เสื่อมก็ถดถอย ตัวเราทำตัวเราเองก็เหมือนคนป่วยทั้งหลายแต่ป่วยก็เพราะมีความเชื่อบวกกับทำพฤติกรรมแบบนี้ก็เหมือนประเทศไทยนะ มีความเชื่อในรัฐธรรมนูญแล้วก็ทำพฤติกรรม กันแบบนี้มาถึงยี่สิบฉบับแล้วยี่สิบฉบับแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ ก็ค่อยพิการไปเรื่อยๆหมดสภาพ นะทีนี้พอมันหมดสภาพแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ เราก็ต้อง สร้างตัวใหม่สร้างตัวใหม่อันนี้แหละคืองานของผมมาประกาศสร้างตัวใหม่นี่เองนะครับ งานผมประกาศสร้างตัวใหม่ก็เชิญชวนประชาชนเข้าเรียนรู้ว่าสร้างอย่างไรทำอย่างไรนะครับ ตัวใหม่นี้ เป็นตัวที่เราจะ สร้างขึ้นในยุค เอ ไอ และเป็นต้นแบบ ของโลกยุค เอ ไอ เลยคือประชาชนปกครองตนเองแล้วทีเนี้ยไม่ใช้ตัวแทนแล้ว มันเปลี่ยนใหม่มันเป็นยุคสกาวิไลยุคใหม่หมดเลยดังนั้นงานผมจะ มีคำพูดใหม่ๆแปลกๆที่ท่านฟังแล้วไม่เข้าใจ ท่านก็ต้องฟังไปก่อนนะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเออมันผิดมันไม่ถูกกับที่เราเข้าใจ เพราะสิ่งที่ท่านเข้าใจอยู่ทุกวันเนี่ยต้องใช้คำว่าท่านเข้าใจผิดศรัทธาผิดเชื่อผิดผิด นะมันแก้ปัญหาประเทศไม่ได้พาประเทศออกจากวงจรอุบาทไม่ได้มันเราติดกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ควรจะฟัง นะเส้นทางใหม่ทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่วิถีใหม่ซึ่งอยู่ในสิบแพลตฟอร์มที่ผมออกแบบไว้เนี่ยแล้วมันเป็นแพลตฟอร์มที่จะต้องรีบ เพราะในยุค เอ ไอ ที่ต้องรีบไปยึดหัวหาดรีบรีบไปเอาด่วน ช้าไม่ได้เพราะนั้นก็ต้องรีบเรียนรู้ งานของผมแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็จะได้ ประเทศไทยใหม่ที่เป็นตัวจริงเสียทีและเป็นตัวจริงที่มั่งคั่ง นะแล้วก็เป็นชาติต้นแบบโลกที่เราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้าน ซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะครับ ไอ้แบบอย่างนี้มันต้องเรียนรู้กัน แล้วก็ทั้งบ้านทั้งเมืองผมเรียกว่าการเรียนรู้นี้ ว่าเป็นการ ซื้อของขวัญมอบให้กับตัวประเทศเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน เป็นการปลอบใจเหมือนเหมือนประเทศเสียขวัญ เสีย self เสียสถานะไปแล้วเงี้ยตอนนั้นต้องให้กำลังใจด้วยการ มอบของขวัญ ด้วยการดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ย แล้วปัญญาท่านจะเกิดเป็นปัญญาระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองนะแล้วท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงนั้นไป สี่สิบ ล้านใบ ผ่านตำบลของท่านนะตำบลก็จะ มีการจัดตั้งใหม่นะครับเขาเรียกว่าองค์การตำบลมหาอำนาจเป็นการจัดตั้งใหม่โดย คนที่ดูคลิปผมเนี่ยแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยก็จะไปจัดตั้งเองเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนะครับ เมื่อจะตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจแล้ว ก็ไปประกาศเป็นกฎหมาย Supreme Law หรือกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจธิปไตย เพราะเจ้าของอำนาจธิปไตยไม่มีความมั่นคงสิบอย่างดังนั้นสิบอย่างเนี่ยที่นี่ประกาศปฏิวัติประเทศไทยสิบอย่างสิบเรื่อง อ่าก็เพราะไอ้สิบอย่างสิบเรื่องเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงต่อประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดมีสิทธิ์อันชอบธรรมเป็นปกติเมื่อได้รับความไม่มั่นคงก็ต้องประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงครับนี่คือเรื่องปกตินะครับไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ปกติแต่พวกท่านไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นเองจึงใช้ไม่เป็นผมมาแนะนำวิธีใช้ใช้ให้เป็นสักที เพราะอำนาจอธิปไตยที่เรามีเนี่ยเราไม่เคยได้ใช้เลยถูกรัฐธรรมนูญทุกฉบับหลอกให้ไปยกให้โจรใส่สูทหมด เราก็ซื่อบื้อกันไปยกให้โจรใส่สูทโจรก็ครองเมืองกันมา จนบัดนี้ถึงบัดนี้เวลาเราอยากให้ให้แก้ไขเพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะโจร เราตอนแรกเราไม่คิดว่าเป็นโจรเพราะเห็นใส่สูทเนี้ยนะฮะชูกันหลาเลย นะเสื้อกิตติมศักดิ์ทั้งนั้นจบเมืองนอกเมืองนอก ทำไปทำมาอ้ามันก็พฤติกรรมโจรเนี่ยเออแล้วเราก็ไปบอกให้ไม่เอานะแก้ไข ไปให้แก้ไขไปพูดง่ายไปเขาก็เอาไม้มาตีเอาปืนลูกกระสุนยางยิง มาสลายกัน ที่ท่านโดนเป็นประจำนั่นแหละครับเป็นแบบนั้นดังนั้น เลิกกันเลิกได้แล้วเลิกเล่นการเมืองน้ำเน่าที่ประเทศไทยเล่นกันมา เก้าสิบปีอ่ะเก้าสิบปีเลยใช้คำว่าเก้าสิบปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองจนถึงบัดนี้ เราเป็นประเทศไทยตัวปลอมจริงๆ ดังนั้นจะต้อง ทิ้งประเทศไทยตัวปลอมแล้วเกิดการสร้างประเทศไทยใหม่ที่ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นอยู่ในสิบแพลตฟอร์มแล้วสิบแพลตฟอร์มนั้นขยายออกมาได้เป็นสิบปฏิวัติ และสิบปฏิวัตินี่แหละท่านถูกใจปฏิวัติอันไหนก็เข้าร่วมเลยนะเข้าร่วมเลยเพื่อร่วมแก้ปัญหาประเทศชาติ นะแล้ว การจะเข้าร่วมเนี่ยดูคลิปวิดีโอผมแล้วก็ สั่งซื้อสั่งซื้อนะฮะสินค้าของผมนะครับคือที่นี่ขายธง ธงธรรมาธิปไตยซึ่งเป็นธงระบอบใหม่นะครับระบอบระบบระบอบการปกครองใหม่ แล้วท่านก็จะได้ผัง ดูผังนั่นก็จะเข้าใจว่าเออประเทศมีปัญหามานะฮะก็จำเป็นที่จะต้อง สร้างประเทศใหม่ดูผังแล้วท่านเข้าใจว่า เข้าใจการปกครองบ้านเมืองแล้วก็ปกครองบ้านเมืองเป็นนะครับ เมื่อดูแล้วมั่นใจแล้ว แล้วก็ปัญญาท่านก็เกิดเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยก็พร้อมที่จะปกครองประเทศเองแล้วนะก็รีบส่งไปแสดงเจตจำนงเลยไปยังตำบลตำบลก็จะมีกลุ่มคนที่ที่ดูแล้วเข้าใจแล้วก็มารวมกลุ่มจัดตั้งกันทุกคนนั่นแหละ พอจัดตั้งแล้วเนี่ยก็นำใบแสดงเจตจำนงไป นะขึ้นเวทีคอมมิชเมนต์ให้ชาวบ้านได้รู้และทราบว่า ระหว่างของใหม่ของเก่ามันต่างกันนะมันไม่เหมือนกันอันนี้ของใหม่นี่ดีกว่า นะที่นี่มัน เป็นการสร้างประเทศมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เป็นต้นแบบการปกครองของโลกอนาคตในยุค เอ ไอ อ่ะ นะซึ่งประเทศไทยเนี่ยถูก ตกชั้นไปแล้วถูกปรับตกชั้นแต่ในคราวนี้เราสร้างตัวใหม่ขึ้นมานะฮะเราสร้างตัวใหม่ขึ้นมานะครับแล้วประกาศรับชาติสมาชิกด้วยเป็นชาติกัลยาณมิตร นะกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะทำการค้าขายกันในระบบการค้าแบบใหม่ นะแล้วก็มีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์กันแบบใหม่ เป็นพันธมิตรกันอะ ด้วยด้วยการใช้สี่แพลตฟอร์มเหมือนกัน นะเป็นแบบนี้จะทำได้อย่างไรก็ไปดูรายละเอียดแล้วกันนะซึ่งการ กู้ชาติ คือประเทศเนี่ย มันเหมือนกับกรุงศรีอยุธยานั่นแหละครับ ตอนปลายกรุงศรีอยุธยาก็กษัตริย์ก็ไม่ได้เรื่องก็เหมือนกับ นายกเรามีปัญหาอย่างเงี้ย ภายในประเทศก็แตกแยกหมดศัตรูก็มาล้อมประเทศตอนนี้ นอมศัตรูก็ศัตรูไม่ได้ถือมีดดาบเป็นคนศัตรูก็เป็นตัวแทนเป็นนอมินีเป็นระบบเป็นระบอบต่างๆ นะฮะทั้งระบบการค้า ทั้งระบอบการปกครองก็ พูดง่ายๆมันเป็นศัตรูของเราหมดเป็นศัตรูที่ไม่มีตัวตน การจะไล่ศัตรูไม่มีตัวตนเนี่ยใช้มีดดาบไปไล่ไม่ได้ก็ต้องใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน เสียงโหวตนั่นแหละไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละจึงจะประกาศจึงจะไล่ศัตรูออกไปได้ดังนั้นที่นี่จึงต้องการรวบรวมเสียงประชาชนสี่สิบล้านเสียง โดยการใช้ ก๊อปปี้ใช้ก๊อปปี้เลยก๊อปปี้มหาราชก็คือใช้ของพระเจ้าตากนั่นเองนะฮะ อ่าก๊อปปี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะก๊อปปี้เอามาใช้ยุทธศาสตร์ของท่านในการ กู้ชาติจากที่กรุงศรีอยุธยาหายไปแล้วไม่มี เป็นอากาศว่างเปล่านะประเทศไทยอากาศว่างเปล่า พระเจ้าตาก สร้างจากความว่างเปล่า นะผมก็เหมือนกันผมก็มา ก๊อปปี้ของพระเจ้าตากนะก็สร้างจากความว่างเปล่านั่นเองโดยคนแรงงานคนหนึ่ง มาตัวคนเดียวว่างเปล่าแล้วไม่มีอะไรเลยนะเป็นไทยเงียบไม่เคยร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆสิ้น แต่มีหลักวิชาที่ถูกแล้วก็มีคุณสมบัติสี่ประการจึงมา ประกาศกู้ชาติโดยใช้หลักสูตรของพระเจ้าตากหนึ่งนั่นเอง คุณสมบัติสิบประการที่ผมมีคือหนึ่งมีหลักวิชาที่ถูกในการสร้างประเทศจะเป็นประเทศให้เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็ได้เป็นประเทศเผด็จการเป็นประเทศประชาธิปไตยเป็นประเทศมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ผมเลือกที่จะสร้างให้ประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นี่คือคุณสมบัติที่ผมมีนะฮะ สอง มีวิสัยทัศน์ที่ใช่ผมมีวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ที่ใช่ที่เรียกว่ามรรคหนึ่ง ทำมรรคหนึ่งให้แจ้งเมื่อมรรคหนึ่งแจ้งแล้วมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองนะครับเพราะฉะนั้นมรรคหนึ่งเนี่ย มรรคหนึ่งในการแก้ปัญหาของประเทศผม ทำให้แจ้งแล้ว นะมีวิสัยทัศน์พูดง่าย เห็นชอบ เห็นชอบนั่นคือมรรคแรกเห็นก่อนเห็นทะลุปูโป่งเห็นหมดเลยเห็นเส้นทางเดินหมด นะก็จึงเห็นแล้วก็จึงต้องจึงมาบอกแล้วให้รีบเร่งกันไงฮะอย่าช้าในโลกยุค เอ ไอ ต้องรีบไปเอาแพลตฟอร์มก่อนสี่แพลตฟอร์มมันต้องรีบสร้างก่อน สร้างแล้วเราจึงจะได้ win take all ถ้าเราไม่สร้างนะเราก็หมดสภาพเขาเอาไปกินก็เอาไปกินนะ ขโมยชักช้าโอเออย่างเงี้ยเนี่ยช่วงนี้ต้องรีบนะ ยิ่งเราถูกปลดปล่อยจากจีนกับอเมริกาเงี้ยโอ้โหเราถือโอกาสนี้ประกาศเลยไหนๆก็ประเทศไทยเก่าหมดสภาพแล้วก็ทิ้งไปประกาศตัวใหม่เลยไอ้ตัวใหม่นี่แหละที่ผมออกแบบไว้ให้ท่านนี่แหละต้องรีบเลยนะเพราะตัวใหม่นี่จะเป็นต้นแบบการปกครองของโลกอนาคตที่ประชาชน ทุกทุกประเทศเขาต้องการจะจะเป็นอย่างประเทศไทยอ่ะเพราะนั้นเราทำให้เขาเห็น ปรากฏในยุค เอ ไอ นี้ด่วน แต่ท่านก็เพียงแค่นั่งดูคลิปผมดูแล้วเกิดปัญญาท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงไปยังตำบลตำบลก็จะรวบรวม หรืออาจจะมีศิลปินมารวบรวม ใบแสดงเจตจำนงก็ได้โดยการเชิญท่านเป็นแฟนคลับไปดูศิลปิน ไปดูใครก็ได้ที่ท่านชื่นชอบไปดูนะเขาก็จะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงเหมือนกันโดยศิลปินนั้นก็จะ ดูงานผมแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมตาแล้วเขาก็ มาลงทะเบียนกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองแล้วก็ ไปเป็นตัวแทนนะ ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนในการอธิบายไอ้ roadmap สองที่ผมออกแบบมาเนี่ย ซึ่งดีกว่า roadmap หนึ่งของรัฐบาลตู่ของรัฐบาลตู่ roadmap หนึ่งต้องใช้เวลายี่สิบปีแต่ของผมใช้เวลาสองปี ยี่สิบกับสองปีเห็นภาพไหมฮะ สองปีนะฮะเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศจากประเทศไทยตัวปลอมกลายเป็นประเทศไทยใหม่เป็นต้นแบบการปกครองของโลกอนาคต นะฮะเพราะฉะนั้น ช่วงสองปีเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายประเทศเนี่ยนี่แหละครับเป็นช่วงที่ เราจะสร้างประเทศไทยใหม่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นต้องรีบนะครับ สองปีท่านอาจจะคิดว่าโอ้ยตั้งสองปีนานไม่ใช่นะครับในระดับประเทศเนี่ย <laughs> สองปีนี่ก็แป๊บๆนั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรีบนะฮะ เอาละ ต่อไปท่านจะได้รับชมคลิปซึ่ง ผมจะแบ่งคลิปเป็นสองสองกลุ่มกลุ่มแรกนี้เป็นการ เหมือนอารัมภบทเหมือนเกริ่นอ่ะซึ่งจะมีสี่ตอน ก็ตอนละครึ่งชั่วโมงตอนหลังก็ชั่วโมง ก็ตีซะว่าท่านสละเวลาดูแล้วกันไอ้สี่ตอนเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงตีว่าสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับดูรอบเช้าสองชั่วโมง รอบบ่ายสองชั่วโมงก็เข้าใจรู้เรื่องแล้วนะวันแรก ดูดูไอ้ไอ้ไอ้คลิปแนะนำในกลุ่มแรกก่อนเป็นกลุ่มที่ใช้คำว่าเกริ่นหรือปฐมนิเทศก็ได้ ในการที่เข้าสู่โลกใหม่ยุคใหม่นะครับ เมื่อดูแล้วนะฮะท่านก็จะเกิดปัญญา นะฮะเกิดปัญญาใครปัญญาเร็วก็เกิดใครปัญญาไม่เร็วก็ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวไปดูกลุ่มสอง วิดีโอคลิปวิดีโอชุดที่สองก็เรียกว่า อ่าเป็นชุดที่จะมีผังให้ดูผังละทีนี้ดูผังท่านก็เข้าใจแล้ว พอดูผังเนี่ยท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยเข้าใจง่าย เมื่อใครดูผังเข้าใจ แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็เรียกว่าสั่งซื้อ ก็จะได้ธงไปนะครับ ก็ติด ทั้งหมวก แมสเสื้อติดโชว์ได้ แล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆก็ซื้อไปติดติดคู่ธงไตรรงค์นั่นแหละครับ พอต่อไปธงธงธรรมาธิปไตยนี่จะเป็นธงชาติลำดับต่อไปหลังจากที่เรา สถาปนาหลังจากสองปีไปแล้วนะสถาปนาเป็นระบบระบอบใหม่แล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นธงชาติลำดับต่อไปนั่นเองในอีกสองปีข้างหน้าแต่ตอนนี้เรียกว่าธงธรรมาธิปไตยนะครับ ให้ติดคู่ธงไตรรงค์แต่ถ้าว่าเป็นบุคคลเนี่ยให้ติด ธงธรรมาธิปไตยอย่างเดียวไม่ต้องติดธง ไตรรงค์นะเพราะว่าเราเป็นตัวบุคคล ที่จะไปปกครองตนเองอ่ะเป็นโลกใหม่ยุคใหม่ พูดง่ายเป็นธงของประชาชนอ่ะเป็นธงใหม่แล้ว ทีนี้ธงธรรมาธิปไตยเนี่ยไอ้ธง ธงไตรรงค์เนี่ยก็เรียกว่าธงเข้าสู่สงครามโลกของเราหกซึ่งเราถูก บังคับให้เข้าก็ต้องเข้านะครับ อ่าแล้วก็มันหมดยุคแล้วสงครามไอ้สงครามโลก สงครามเย็นสงคราม ตัวแทนที่สู้กันสงครามเศรษฐกิจต่อมาการนี้เป็นสงครามการเงินนะ สงครามการเงินตอนนี้เราจะทำสงครามการเงินนะกับ ต่างประเทศนะเพราะนั้นงานผมเป็นงานทำการเมืองระดับโลก นะฮะทำการเมืองระดับโลกโดยทำการ ต่อสู้ทางด้านการเงินก็คือที่นี่จะมีระบบการเงินใหม่นะฮะซึ่งอยู่ในสิบแพลตฟอร์มนั่นแหละแพลตฟอร์มที่ที่ แพลตฟอร์มที่สองกับสามนั่นแหละคือแพลตฟอร์มการเงินเพราะแพลตฟอร์มที่สองคือมนุษย์ ทองคำทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำแพลตฟอร์มที่สามเป็นวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์มันจะทำให้เกิดการค้าแบบใหม่เราก็จะใช้ระบบการค้าใหม่นี่แหละครับ ไปทำดีลตกลงกับ ประชาชนประเทศอื่นนะว่ามาร่วมกันทำ ตลาดการค้าใหม่นะฮะเป็นตลาดการค้าที่ประชาชนเป็นเจ้าของเอง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรัฐบาลเองอย่างเงี้ย คือเรื่องนี้เรื่องงานผมมันเป็นเรื่องของประชาชนกับประชาชนคุยกันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล ถ้าเกิดรัฐบาลไหนมายุ่งนะ ก็บอกว่าอย่าใส่เกือกก็คือคำว่าอย่าเสือกนั่นเอง นี่คือเรื่องของประชาชนเขาจะปกครองตนเองเขาจะไปใช้ตัวแทนสสแล้ว ดังนั้นรัฐบาลไม่มีสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คำว่าอย่าเสือก ถูกต้องแล้วนะเพราะเป็นเรื่องของประชาชนนะครับที่จะปกครองตนเองแล้วมันถึงยุคที่ประชาชนปกครองตนได้แล้วไม่จำเป็นต้องใช้สสพรรคการเมืองอีกเลย นะโลกมันสู่อินเทอร์เน็ตแล้วมันไม่ถอยไปอีกแล้ว แล้วอินเทอร์เน็ตก็มีบล็อกเชนมันก็ไม่ถอยไปอีกแล้ว บล็อกเชนมันก็สามารถทำให้ปกครองตัวเองได้แล้ว ไม่มันทำหน้าที่แทนสสได้เลยแทนพรรคการเมืองได้เลย แล้วมันไม่มีลูกเล่นตุกติกเป็นเกมการเมืองอ่ะเออมันไม่มีมันหายไปเลยมันกลายเป็นประชาชนเนี่ยปกครองตนเองได้อย่างสมบูรณ์ perfect ดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของประชาชนคุยกับประชาชนไม่เกี่ยวกับรัฐบาลรัฐบาลรัฐบาลก็ เตรียมทำใจได้แล้วเข้าสู่ยุค sunset หมดสภาพเนี่ยประเทศไทยจะให้หมดภายใน เนี่ยภายในสี่เดือนเนี่ยที่ผมตั้งเอาไว้วันที่สิบ ธันวานะฮะเป็นวันรัฐธรรมนูญเราก็ไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเราจะไปใช้ลัทธิประชาธิปไตยชั้นสูงที่ผมออกแบบให้ไม่ใช่ประชาธิปไตยชั้นล่างอย่างที่โลกใช้อยู่นะของผมนี่เป็นประชาธิปไตยชั้นสูงต่อยอดใหม่เป็นของใหม่เป็นสิ่งใหม่ที่ท่านต้องเรียนรู้ นะครับ เราจะใช้ลัทธิประชาธิปไตยชั้นสูงซึ่งมันเป็นเมื่อสำเร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นธรรมาธิปไตยนี่เองก็คือระบอบธรรมาธิปไตย ซึ่งระบอบธรรมาธิปไตยจะใช้หลัก มนุษยธรรมนะใช้หลักมนุษยธรรมเป็นหลักในการปกครองดังนั้นชื่อมันในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Absolute Humanity Regime หรือเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์นะแต่รากฐานมาจากศาสนาพุทธที่พุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางคืออัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยที่นี่นำธรรมาธิปไตยมาใช้ซึ่งธรรมาธิปไตยคือทางสายกลาง ส่วนอัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยมันคือ ระดับเดรัจฉานในการปกครองก็เพราะมันเป็นแบบ เราหนีเสือก็ป่าจระเข้ท่านหนีจากอัตตาธิปไตยก็คือตัวกูของกูพรรคกูเงินกูในส่วนประเทศเป็นของกูนั่นคือระบอบเผด็จการ ตอนนี้จากระบอบเผด็จการอัตตาธิปไตยก็ไปเจออะไรโลกาธิปไตยก็คือจระเข้ มันก็คือทุนอ่ะนายทุนสามารถที่จะเมคได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ใครจะชนะ นะเพราะนั้นหนีเสือก็คือป่าจระเข้มันเป็นเกมการเมืองของระดับเดรัจฉานมันจึงมีทุนนิยมซึ่งเป็นทุนสามานปลาใหญ่กินปลาเล็ก มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราควรจะเลิกได้แล้วไอ้นี่มันเป็นเรื่องของกิเลสสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมา กดประชาชนทำให้ประชาชนเป็นเหยื่อเป็นทาสของระบบทุนนิยมมาตลอดเพราะทุนนิยมมันจะมีสองลักษณะเด่นคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผูกขาดก็คือทุนนั่นเองกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทาสผูกขาดก็คือพวกเราทั้งหลายนี่แหละครับ มันถึงยุคที่จะต้องหมดสิ้นสุดแล้วมันเข้าสู่ยุค เอ ไอ ดังนั้นจึงต้องสร้างทุนใหม่นะฮะเรียกว่าทุนพอเพียงจิซึมซึ่งต่อยอดมาจากทฤษฎีของรอเก้านั่นเอง นะผมพัฒนากลายเป็นพอเพียงเชิงรุกเสถียรแล้วเรียกไปว่า พอเพียงจิซึมไอ้พอเพียงจิซึมนี่แหละจะมา เหมือนเหมือนเราส่งมวยอ่ะมวยไทยที่ใช้ทุนพอเพียงจิซึม ไปชกกับมวยสากลซึ่งเป็นทุนนิยมของโลกอยู่ ดูซิว่า เราจะชนะคะแนนได้ไหมหรือจะน็อกเขาได้อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ เราต้องส่งเราถึงเวลาต้องส่งถึงไฟบังคับไงถึงไฟที่ต้องขึ้นชิง ชิงตำแหน่งอ่ะเพราะว่าเข้าสู่ยุคสกาวิไลแล้วประเทศไทยต้องเกิดใหม่ต้องได้แชมป์ต้องมีคนใหม่เกิดขึ้นเหมือนได้แชมป์คนใหม่อ่ะ นั่นแหละ ผมกำลังมาทำสิ่งนี้อยู่ เพราะนั้นท่านก็เรียนรู้คลิปแล้วกันว่าเออ เราจะตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยการ สั่งซื้อสินค้าสินค้าของผมเนี่ย ในปีใหม่ไทยถึงไอ้ปีใหม่ฝรั่งปีใหม่สากลถึงปีใหม่ไทยนะเปิดตลอดสี่เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่เราจะซื้อของขวัญนี้มอบให้กับตัวประเทศ นะให้กำลังใจประเทศแล้วก็ให้ให้ตัวเราเองด้วยนะให้ตัวเราเองเพราะเรา คือประเทศหายป่วยเราก็จะดีไปด้วยไงเราก็เราอาศัยอยู่ในตัวประเทศอะเราก็ดีไปด้วยเพราะฉะนั้นทำให้ประเทศก่อน อ่าด้วยการซื้อสินค้าผม ก็เหมือนกับการ ซื้อของขวัญมอบให้ตัวประเทศเราจะมอบก็ต่อเมื่อเราดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วส่งไปแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับ คือการมอบ อ่าให้ของขวัญตัวประเทศเพราะใบแสดงเจตจำนงมันจะบอกว่า ทิ้งระบบระบอบเก่า ก็ทิ้งพฤติกรรมเก่าที่เราเป็นโรคอยู่เนี่ย ทิ้งอาหารที่เรากินทิ้งสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยเปลี่ยนเป็นคนคนละคนละคนละคนพฤติกรรมใหม่ ก็เหมือนการให้ของขวัญนั่นเองแก่ตัวประเทศ ตัวประเทศจะเอาไปทำไมของขวัญของเป็นสิ่งของอ่ะประเทศตัวประเทศไม่ได้ต้องการ ตัวประเทศต้องการระบบระบอบที่ดีต้องการสี่แพลตฟอร์มที่ผมออกแบบนี่แหละครับประเทศต้องการอย่างนี้เหมือนเป็นยาดีอ่ะ สี่แพลตฟอร์มนี่แหละครับประเทศต้องการแล้วจะ หายป่วยแล้วจะฟื้นขึ้นมากลายเป็นแข็งแกร่งแข็งแรง จนกระทั่งเราเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ที่เรียกออกแบบว่าให้เรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เข้าเรียนรู้ทีนี้การเรียนรู้มันก็ต้องเจอศัพท์ใหม่ๆเจอแนวความคิดใหม่ๆซึ่งมันจะขัดแย้งกับที่ท่านติดยึดอยู่เวลาฟังท่านก็อย่าไปตัดบทว่าไอ้นี่ไม่จริงไอ้นี่โกหกไอ้นี่หลอกลวงไอ้นี่เพ้อเจ้อไอ้นี่พูดไปได้ยังไงไอ้นี่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย นะไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันมันเป็นไปได้หมดมาชีวิตท่าน ก็งงเจอมาเยอะแยะแล้วนะฮะรวมทั้งมือถือด้วย นะฮะ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้ก็เพราะมีเทคนิคไงเขารู้เทคนิคในการที่จะทำนะผมรู้เทคนิคที่จะทำ ก็จงเชื่อเถอะ นะฮะ เช่นเงินทุกคนจะได้สิบสองล้านบาทอันนี้ไม่เชื่อกันเด็ดขาด ตัดทิ้งไปเลยหาว่าผมเป็นคนบ้าเสียสติไร้เพอเจอมันพูดอะไรเสียเวลามันนั่งฟังมัน นะ ไอ้นี่ก็อันเดียวกันก็คือว่า สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้เพราะมันมีเทคนิคไงแล้วคนพูดก็มาบอกว่ามันมีเทคนิค ก็เหมือนคนที่บอกว่าเอ้ยฉันจะทำเหล็กที่มันบินไม่ได้นะท่านก็ไม่เชื่อเด็ดขาด นะเพราะได้คนพูดอะไรในอนาคตก็ถูกว่าถูกต่อว่าถูกประณามถูก นะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผมเข้าใจแต่ว่า ต้อง ขอร้องขอร้องให้เปิดใจฟังดูก่อนดูจนกระทั่ง ปัญญาท่านเกิดเป็นโสดาบันอภิไตย นั่นแหละท่านจึงจะเข้าใจจึงจะรู้ว่าอ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วระบบระบบใหม่ที่ผมแบบว่าเนี่ยมันอ๋อมันยอดเยี่ยมอย่างนี้เองมันดีเลิศประเสริฐอย่างนี้ นี่มัน ของจริงของแท้ประเทศไทยตัวจริงต้องเป็นแบบนี้เออท่านจะกระโจนเข้ามาใส่เลย นะการกระโจนเข้าใส่ก็คือติดธงธรรมาธิปไตยติดปุ๊บก็จะบอกให้รู้ว่าโอ้ คนนี้ เกิดใหม่แล้วว่างั้นเป็นเกิดใหม่เลยจิตวิญญาณใหม่ ติดธงเนี่ยมันมันบอกชัดเจน แล้วธงถ้าเผื่อว่าติดสถานที่ใดนะครับ สถานที่ตรงนั้นก็ อาจจะเป็นมงคลนั่นเองนะครับเป็นมงคล ก็เชิญเรียนรู้แล้วก็ติดธงกันเพื่อ สร้างความเป็นมงคล ต่อสถานที่แล้วก็ตัวท่านเองนะเอาละขอเชิญเรียนรู้คลิปอื่นเป็นตอนไป อ่าก็สวัสดีครับ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะแต่เขาปิดไม่ให้เข้าออก ประชาชนก็ควรจะได้ใช้นะไม่รู้จะปิดทำไมก็ไม่เข้าใจนะเพราะนั้นก็จะมีภาพแปลกๆเมื่อกี้นี้ เอาละ ขอเชิญดูคลิปอื่นเป็นตอนไปครับสวัสดีครับ